มาพี่น้องมื้อนี้เมนูเจริญอาหารสักน้อยหนึงเด้อมื้อนี้เด้อนี่นี่ เจริญอาหารก็คือผักนะจ๊ะ อันนี้แจ่วเพี้ยแจ่วบีขมขมอำลำอำลำเลยอ่ะ มื้อนี้เรามาเบิ่งอยู่หน้าเคียงกันมานี่ ตัดที่โท พุ่นพี่น้องบ้องตับสดสดพี่น้องเอ้ยพุ่น อืม มาพี่น้องจวด หำหำหำเต็มเคียงมื้อนี้พี่น้องต้องไป <laughs> มื้อนี้กินแนวแบบพิสดารพิสดาร กินสดสดดิบดิบๆขึ้น เชิญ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 ท่านประธาน <laughs> นี่ค่าเคียงอันนี้ก็เอิ้นค่าเคียงพี่น้องมันค่าอยู่เคียงนี่มันไปไสบ่ได้นี่
เออ
พอซอยเลยปะไว้อย่างสิเขาเอิ้นค่าเคียง
ได้กิน ยังไม่ครึ่งนึงละ
ฮะพี่น้อง นี่ตับหวานแห้งมื้อนี้ตับอืม ซอยตับหน่อยโหดนี่เนี่ยพี่น้องหวานแห้งตับเนี่ยตับสดๆเลยมื้อนี้ เพิ่งจะวิทย์จากวันศิลมาเขาขาพอดี
วันศีลเขาจักอยู่
อืม อืม
งั้นเขาจักวันพระ
หวานแห้ง อืม
เอาตับย่อน ไม่ได้ซอยต้นเนื้อคือเขาเลย กินเบิ่งนะอีละ
ต้องให้ตอนยาวๆเป็นแบนๆเนาะ
อืม
เดี๋ยวกิน
เฮ็ดสั้นๆป้อมๆบ่ถนัดหยำว่ะ
มันหยัง
ตับ
ก็แบบนี้ตัว
อืม คันผู้ถนัดสดนี่ใส่บวงสีสดเด้อ
มีคนพี่มากินยัง
อื้อหือ
เจอพี่เบียร์
มันเลยเอิ้นได้นะแบบ ว่ากินไม่ได้เลยแบบ มันกระลาบดิ
อืม เนื่องในโอกาสปีใหม่
ว่า
อืมผักมันกลม
ยังขวดนึงกูก็มึงเอา
อืม
ไปเห็นนะ
ช้าง
กูกินไม่ได้มึงวะ
โอ้ยเนาะ
เอาโบ้งกันนะ
อืม
บ่ลาบบ่ก้อย จุอย่างเดียว <coughs> มื้อนี้ อืม
กินไปนี่มันเยอะข้าวหน่อยเนาะ เอาง่ายเนาะ แม่มันท้อง
อืม อืมกินข้าวน้ำจังเนาะ
ยังมัดกัน
อืม
เผ็ดเนาะ แต่ก็สะใจ โลนึงบันนี้เอ็ดมันหมดได้เสียกินไปเรื่อยๆกินลิ้นไปเรื่อยๆ
อืม สามคนบ่หมดบ่โลนึง
บนา
คนอื่นเขากินคนเดียวบ่ถึงสองสามโล
จะกินน้ำมันอยู่ว่าเบน
บ่
อ๋อกินหลายมันยังน้อย
เบิ่งแล้วบ่น่าจะหมดสามคนโลนึงเนาะ
มีหมดแล้ว
มันหลายแฮง
มดกินเป็นเนี่ยกินไวจะกินช้าๆกินไปเรื่อยเว้ย
จะเต็มเขียงขนาด เอ้า เอาเอาแก้วไปไว้ไก่ระบาด
หากก็จะเฮากองคือกัน เสียน้ำชา
อือหือ จดจดยำตึบตึบตึบ
ได้ เฮาฮอตตับเจ้าก็ยับมาพี่เดตี้หัวเข่านะ นอกว่าเฮ็ดย้อยเชอ แต่กูจะมักซีนมันนุ่มดี
ฮ้อน เขาฮ้อน
น้ำพี่เบนกินเยอะแล้วนะ นั่งเห็นไปหดนะข้ามปะ ฮะ
เออ
นี่เรามีไปปะ ไปแล้วเดี๋ยวแวะไปเอาฟืน เดี๋ยวลูกพี่ว่าอีกคนพาไปเอาก็ได้
ตับนี่แล้วแสบแห้งเลยตับหวานแห้ง ตับหย่อนหย่อน
ถูกขึ้นมากินข้าวถูกเมียเจ็บท้องปะ ถ้าถ้าเอามันจะเกลือกคือเขาปะ มือหลายคนเยอะเอามาว่าเบิ่งละ
เฮ็ดหลายโพดเนาะ เฮ็ดตอนเดียวซอยกินเท่าน้อยเท่าน้อยคืออยู่
อืมอย่างนี้แหละ บอกนี่น่ะต้องกินคนหลาย
อืม
อืม
ๆเวลาเราเคยกินนะ คนน้อยนะมันก็ย่ำก็ย่ำนะมัน
มันต้องยัดเดี๋ยวกิน
เออ
นี่นี่มาห่อเลยนี่ห่อเลยนี่ซีน
เป็นผู้ดีในจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ตับ ผ้าขี้ริ้ว กิน คำใหญ่ๆ
อืม
เอ้ยพี่น้องเห็นบ่นี่โคตรเป็นแต่แซ่บเลย
เขา
อืม
มันเป็นจะหมดอยู่
โอ้ถ้าอยู่อัน งานดองเถอะยำนี้น้อยโพดอันนี้
ตับย้อนมัน
อืม
ตับย้อนมันว่า กูกูสั่งเอาตับย้อนเลยแล้วมึง จะบีสดยังมีท่านเขา มดอะไร
อืม แซ่บแซ่บ
มีอยู่แต่เราเนาะ
หืม แต่เรา
อืม
เมื่อไรอยู่ฮัน มันฝากซื้อสี่ร้อยครับ คนกินง่ายมันก็
โอ้คัน เฮ็ดพระชูไอ้ซ้ำนี่มือเพิ่มมือมันนี่ไง
คนกลางคือกัน เนาะอยู่ห่างเขาขึ้นกินนะ ไปห่าง
มีแซ่บเท่าไอ้เฮ็ดพระเจ้าพระชูนะ
อืม คนตามเด็ดจาน
กินกิน กินไปกินแบบนั้นนะจะเป็นอะไร ทำไมเฮ็ดล่ะจางๆจริงๆชิ้นกะ คือไปล้างน้ำแช่น้ำไว้นี่
เอาคาจัดงานดิ
รอกัน
นี่มันเป็นบางงานนะบางงานก็แซ่บ
ผีกินน้ำเขาเอา
อืมเขากินกินมันหมดแล้ว
ให้ไปช่วยเยอะเออเออเออ
ผมไปว่า
อันนั้นอันนั้นเฮ็ดน้ำฮีดน้ำฮีดกินหมดแล้ว
เปกับมีมาว่าซื้อมา เป็ดเป็ด มีมดได้มาเถอะ
อืม อืมขอช่วยเติม
มีหลายแห้งเนาะก็ช่วยถึงเตื้อย
อืม อืมแซ่บ
โอ
โดนๆกินทั้งหนึ่ง้ โดนๆยังกินมันยังแซ่บพี่น้องเด้อ
เสียอย่างเดียว
เอ้ยขอยกก็เด้อ
นี่ มีพี่น้องบ่ทำเซินมานั่น หลายเนาะตอนนั้นไม่ได้มีแต่ตกซอยนะ
ตัวเขียวๆทั้งหมดเลย
อืม
อืม
แขกบ่รับเชิญ
หาชุดแน่มั้ง
กัดบ่ได้จักอันหรอก แต่มาร่วมงานเลย
เห็นเลย
พวกตูดกินเออ
นี่พันใส่ผักเลยพี่น้อง นี่ กินให้โลกจำ กินให้อิ่มหนำเขาบอกกินยังกินให้อิ่ม
เออเออ
กินให้อิ่ม
เจ้านัดสองสามวันมาบ่มื้อนี้
ไม่รู้แล้ว
แว่น
กูก็จะได้อยู่แว่นแบบนี้
เอา
กันแสง
ตับเลนออก
แว่นช่องปลา
เนี่ยคนแสงมันเช่น
อืม
คุณน่ะแห้วกูไม่ดีกูไม่ยาก
ก็ต่อยก็โอเคนะหามึงเอ้ย
โอนไปเลย
โอ้ยล่ะ